นอญัตติท่านต่อไปนะครับ ท่านวรศิษฎ์ เลี่ยงประสิทธิ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวรศิษฎ์ เลี่ยงประสิทธิ์ครับสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดสตูลพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานครับก่อนที่ผมจะเริ่มการเสนอญัตติแล้วก็การอภิปรายผมอยากจะขอความกรุณาจากท่านประธานสักนิดหนึ่งครับว่า ผมอาจจะใช้เวลา เกินไปบ้างนะครับเพราะว่าข้อมูลที่ทางพี่น้องเกษตรกร หรือว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยส่งมาให้ผมเนี่ยเยอะเหลือเกินแล้วเขาก็อยากจะให้ผมนำข้อมูลเหล่านี้ นำเสนอ อภิปรายในสภาแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอความกรุณาจากท่านประธาน ด้วยความเห็นใจจริงๆนะครับท่านประธานครับวันนี้ผมเองได้เป็นหนึ่งในตัวแทนเพื่อนสมาชิก ของพรรคภูมิใจไทยได้ร่วมกันที่จะเสนอญัตติ นะครับให้สภาแห่งนี้ได้ศึกษา ปัญหาเรื่องของราคากุ้งตกต่ำ และส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องปัญหาท่านประธานครับผมอยากที่จะให้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับตลาดกุ้งโลก และของไทย ซะก่อนนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้มีความเข้าใจที่ตรงกันแล้วก็ จะนำไปสู่ปัญหาได้เข้าใจตรงกันนะครับท่านประธานครับสืบเนื่องจาก ผมเองได้รับการประสานงาน นะครับจากทางสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดสตูลนำโดยท่านประธานก็คือท่านชวลิตแสงฉาย นะครับทางท่านสสสังคมแดงโชติเองก็ประสานทางสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดประจวบให้ข้อมูลเข้ามารวมถึงท่านสสพิบูลรัชกิจประการ นะครับว่าตอนนี้พี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการขาดทุน นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาของกลุ่มอาชีพเล็กๆกลุ่มหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วผมอยากจะเรียนว่าวันนี้มันเป็นปัญหาใหญ่มากนะครับ เพราะว่า ผู้คนที่เลี้ยงกุ้งเนี่ยวันนี้ อยู่ในพื้นที่22จังหวัด ชายทะเล ถ้า พูดกันง่ายๆก็คืออยู่ใน พื้นที่ประมาณ1ใน3ของประเทศไทยซึ่งถือว่า สูงมากแล้วไม่ได้กระทบเฉพาะเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้ง กระทบทั้งอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งตั้งแต่คนเลี้ยงตั้งแต่คนคัดกุ้งตั้งแต่แรงงานที่ดูแลฟาร์มกุ้ง รวมไปถึงแพที่จับกุ้ง นะครับการแปรรูปห้องเย็นรวมไปถึงการส่งออกจะเห็นว่า มันเกิดผลกระทบทั้งระบบ นะครับท่านประธานครับ ก่อนที่จะเข้าในส่วนของปัญหานะครับกุ้งในตลาดโลกนะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีกลุ่มผู้ผลิตหลักอยู่ประมาณ 6-7 ประเทศ นะครับซึ่ง มีกำลังการผลิตในระดับโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5.6 ล้านตัน นะครับซึ่งไทยก็อยู่ใน ลำดับที่ 5 ก่อนหน้านี้ไทย อยู่อันดับต้นๆครับแต่ว่าโดนแซงไปหมดแล้วและในส่วนของ ผู้ที่ต้องการบริโภคก็อยู่ที่ประมาณ 4.9 ล้านตัน ทีนี้2ตัวเลขนี้ทำให้เราเห็นครับว่า มันมีช่องว่างมีความแตกต่างอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามตามหลักเศรษฐศาสตร์พื้นฐานถ้าเกิดว่าคนซื้อ น้อยกว่าคนขายราคามันต้องลงอยู่แล้ว ซึ่งเรากำลังอยู่ในภาวะแบบนั้นหรือว่าภาวะที่เราเรียกว่า ภาวะกุ้งล้นโลก นะครับแล้วยิ่งมาประสบกับปัญหาโควิดอีกทำให้ เศรษฐกิจถดถอยกำลังการซื้อลดลง ก็เลยทำให้เกิดสภาวะราคากุ้งตกต่ำที่สุด ในประวัติการ 680,000 ตันท่านประธานดูตัวเลขนี้ให้ดีครับเป็นตัวเลขที่ เรียกว่า oversupply ที่เป็นน่าจะเป็นต้นเหตุ ของปัญหา หลักๆในวันนี้ที่เราอภิปรายกันเลยนะครับต่อไปครับในส่วนของในประเทศวันนี้ไทยเราผลิตกุ้งได้อยู่ที่ประมาณ 280,000 ตัน นะครับแล้วก็ส่งออกประมาณ 140,000 แล้วก็ใช้ในประเทศประมาณ 140,000 นะครับจะเห็นว่าตัวเลขที่ใช้ในประเทศเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วผมอยากจะย้ำว่าจริงๆแล้วกุ้งไทยเนี่ยที่เลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นกุ้งที่ได้รับการยอมรับว่า มีคุณภาพดีที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสสัมผัส เขาถือว่าของไทยเป็น premium product ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ท่านประธานครับมาถึงปัญหาผมขอจำแนก ขอบเขตของปัญหาออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆข้อที่1ก็คือปัญหาที่อยู่ในระดับ โลก ที่เกิดขึ้นนะครับข้อที่2ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศถามว่าวันนี้เกิดการสภาวะเศรษฐกิจถดถอย เกิดสภาวะกุ้งล้นโลกแน่นอนครับดีมานด์มันลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ ความต้องการซื้อลดลงราคาก็ลดลงอันนี้เป็นเงาตามตัวอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนของในประเทศเองเนี่ยวันนี้ต้องยอมรับครับว่ากุ้งไทยมีคุณภาพสูงจริงครับ แต่ในขณะเดียวกัน กุ้งไทยก็มีต้นทุนที่สูงเหมือนกันถ้าเกิดเทียบกัน ในกลุ่มผู้ผลิตหลักเนี่ยนะครับจะบอกว่าไทยเนี่ยมี ต้นทุนการผลิตอยู่อันดับต้นๆของโลกเช่นกัน ทีนี้ผมถามว่า ในปัญหา2กลุ่มนี้เราควรที่จะเลือกแก้ปัญหากลุ่มไหนและการแก้ปัญหากลุ่มไหนเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ มากกว่ากัน ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นประเทศเล็กๆครับที่ จะถามว่าจะสามารถที่จะไปเพิ่มกำลังซื้อกุ้งของโลกได้ไหม อันนี้ผมมองว่ายาก นะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้เราควรที่จะมาโฟกัสปัญหาที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในประเทศมากกว่า นะครับโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุน จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นท่านประธานครับ รัฐต้องขอบคุณทางรัฐบาลนะครับที่ เข้ามาดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งรัฐก็ได้เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาชดเชยราคา ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่กิโลกรัม20 บาทแต่ประเด็นก็คือ ก็ยังไม่ได้ทุกคน ได้แค่บางช่วงของคนที่ลงกุ้งไป นะครับกิโลกรัม20 บาทถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้ไปประมาณ 5,000 ตัน นะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งทั้งหมดเนี่ย 280,000 ตันเนี่ยคูณ20 ตกอยู่ประมาณ 5,000 กว่าล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นเงินที่ มหาศาลมากนะครับ การชดเชยราคาเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าการชดเชยราคาเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ คำถามของผมก็คือว่า เราจะต้องชดเชยราคาไปถึงเมื่อไหร่ เราจะต้องใช้เงินมากขนาดไหนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทำไมเราถึงไม่ตั้งตัวตั้งสติ ที่จะเริ่มแก้ปัญหา ทั้งระบบได้แล้ว ให้มันมีความยั่งยืนในอนาคตครับ นะครับผมขออนุญาตเสนอแนวทางการแก้ปัญหาทั้งหมด3แนวทางด้วยกัน นะครับ ซึ่ง ข้อที่1ก็คือการเพิ่ม อัตราการบริโภคกุ้งในประเทศสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ควรจะต้องจับมือกันได้แล้วครับแล้วก็หาวิธีการรณรงค์เพิ่ม นะครับการบริโภคในประเทศ สินค้าเกษตรทุกชนิดที่พึ่งพิงการส่งออกท่านจะเห็นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นยางไม่ว่าจะเป็นปาล์มเมื่อไหร่ก็ตามถ้าตลาดโลกมีปัญหาเมื่อไหร่แน่นอนทุกคนก็จะบอกว่าต้องแปรรูปในประเทศเพิ่มขึ้นต้องใช้ในประเทศเพิ่มขึ้นหลักการก็คือหลักการเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทำให้ราคามันกระโดดสูงปรี๊ดขึ้นไปแต่อย่างน้อยที่สุดครับท่านประธานครับมันสร้างเสถียรภาพทางราคาให้กับกุ้งในประเทศไทยได้ นะครับข้อที่2ครับ คือการสร้างการรับรู้ คุณภาพของกุ้งไทยในเวทีโลกซึ่งเป็นกุ้งที่มีคุณภาพดีที่สุด นะครับ วันนี้เราคือ premium product ผมไม่ได้บอกว่าวันนี้เราเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีแล้วเราจะต้องเพิ่มราคาไม่ใช่นะครับในสถานการณ์แบบนี้เราขายราคาเท่าเขาแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะต้องซื้อสินค้าของเราก่อนที่จะซื้อของคนอื่น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นเราค่อยขยับราคาเพื่อเพิ่มกำไรให้กับเกษตรกรก็เป็นไปได้ และยิ่งไปกว่านั้นเราควรที่จะมุ่งไปหากลุ่มตลาดเป้าหมายที่ต้องการ premium product โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นตลาดที่น่าสนใจมากก็คือตลาดตะวันออกกลาง ซาอุดิอาระเบียซึ่งตอนนี้เองก็มีความสัมพันธ์กับไทยเนี่ยดีวันดีคืนและเขาก็มีกำลังที่จะซื้อนะครับ ในส่วนข้อที่3ครับก็คือเรื่องของการบริหารต้นทุนการลดต้นทุนทำยังไงถึงเราจะสามารถเข้าไปเรียนรู้และลดต้นทุนการผลิตกุ้งได้ทั้งหมดนะครับซึ่งในการผลิต เลี้ยงกุ้งออกมา1ครอบ1ฟาร์มเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตให้ข้อมูลในเรื่องของโครงสร้างต้นทุนก่อนว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยเป็นคน หยิบยกมาให้ผม นะครับก็คือในส่วนของมีส่วนของค่าแรง 7% นะครับค่าพลังงาน 20% อาหารกุ้ง 40% ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับเคมีภัณฑ์ 10% พันธุ์กุ้ง 7% แล้วก็อื่นๆอีก 16% นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตลงรายละเอียดครับว่าในแต่ละ ปัจจัยเนี่ยเราจะมีแนวทางในการลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไร นะครับ เขาบอกว่าในเรื่องของค่าแรงเราจะเห็นครับว่าณตอนนี้ในภาคเกษตรกรรมของไทยเนี่ยเราได้มีการนำระบบ IoT นะครับหรือว่าเป็นระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยเนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการปลูกผลไม้มีการให้ปุ๋ยนะครับทุเรียนการให้น้ำนะครับเพิ่มความแม่นยำลด ภาระงาน ลดความผิดพลาด นะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเราเอามีการส่งเสริมให้นำระบบ IoT มาใช้ในการเลี้ยงกุ้งมากขึ้นเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการจะไม่ต้องปวดหัว กับปัญหาแรงงานต่างด้าว เยอะเหมือนทุกวันนี้ นี่บางทีเอามาปุ๊บทำเอกสารให้ทำบัตรให้ทำใบอนุญาตให้อยู่กับเรา2 เดือนเพื่อนชวนไปไปแล้ว สุดท้ายค่าใช้จ่ายที่ผู้ประกอบการต้องรับภาระก็ต้องรับภาระพี นะครับ แล้วยังต้องไปหา ลูกน้องใหม่มาทำงานอีกด้วยนะครับอันนี้คือข้อที่1ครับในส่วนของข้อที่2เรื่องของพลังงานคนเลี้ยงกุ้งบอกผมว่าพลังงานเนี่ยตอนนี้คนเลี้ยงกุ้งเนี่ยโดนคิดค่าไฟ นะครับอยู่ในระบบของอุตสาหกรรมเป็นไปได้ไหมครับถ้าเกิดว่ากระทรวงพลังงานจะเข้ามาดูนะครับและเปลี่ยนวิธีการคำนวณให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเป็นแบบอื่นได้ไหมที่มันมีความเหมาะสมมากกว่านี้ นะครับรวมไปถึงรัฐบาลจะสามารถสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งได้หรือเปล่า นะครับอย่างเช่นโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินในระยะยาวจะสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของค่าไฟได้ นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดใครไม่มีทุนรัฐบาลก็ต้องเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของ เงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้เข้าถึงโซลาร์เซลล์ ได้มากขึ้นด้วย ส่วนที่3ครับเรื่องของอาหาร เนี่ยผมมีประเด็นที่สนใจอยู่2เรื่องด้วยกันก็คือข้อที่1ครับเขาบอกว่าโปรตีนที่ถูกกำหนดไว้ในระเบียบของกรมปศุสัตว์ในอาหารกุ้งเนี่ย นะครับมันมีโปรตีนกำหนดอยู่ เขาบอกว่า มีงานวิจัยที่เคยวิจัยของต่างประเทศและให้ข้อมูลมา ว่าจริงๆแล้วโดยเฉพาะในกุ้งใหญ่นะครับกรมปศุสัตว์กำหนดว่าจะต้องมีโปรตีนขั้นต่ำในอาหารอยู่ที่ 35% งานวิจัยนั้นบอกว่าจริงๆแล้วกุ้งเนี่ย ไม่ได้จำเป็น ที่จะต้องใช้โปรตีนถึง 35% เพราะว่าเอาไปใช้ไม่หมดนะครับ โปรตีนที่จำเป็นจริงๆอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 30% ด้วยซ้ำนะครับผมจึงขอตั้งสมมติฐานและขอสื่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากจะให้มีการศึกษาเรื่องนี้แบบจริงจังครับถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น ก็ขอให้ลดซะ เพราะผมเชื่อว่ามันจะลดราคาของ อาหารได้อย่างมีนัยยะสำคัญ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ แหล่งที่มาของโปรตีนที่เอามาใส่ในอาหารกุ้งครับ นะครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ย ด้วยทุกคนพยายามที่จะทำให้ต้นทุนถูกสุดเพื่อให้กำไรสูงที่สุดไปเอาโปรตีนมาจากแหล่งต้นทุนที่ไม่มีคุณภาพ นะครับทำให้กุ้งเนี่ยเอามากินปั๊บแล้วมีปัญหา บางชนิดกินไปแล้วไม่ย่อยบางชนิดกินแล้วเป็นโรคทำให้กุ้งอ่อนแอสุดท้ายกุ้งตายสิ่งที่ตามมาก็คือต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับในส่วนของเคมีภัณฑ์อันนี้ก็ต้องไปดูในเรื่องของแหล่งการนำเข้าเคมีนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีปัญหาอยู่พอสมควรจากสงคราม ยูเครนกับรัสเซียนะครับจะไปหาแหล่งเคมีจากไหนที่เข้ามาเพื่อที่จะเอามาให้กับกลุ่มคนเลี้ยงกุ้งได้มีต้นทุนที่ถูกลงนะครับ เรื่องต่อไปครับเรื่องพันธุ์กุ้งนะครับเรื่องนี้ต้นทุนอยู่ที่แค่ 7% แต่เป็น 7% ที่ยิ่งใหญ่มาก นะครับทุกวันนี้ กลุ่ม ผู้เพาะพันธุ์กุ้งหรือว่ากลุ่มผู้ขายลูกกุ้งรายใหญ่ในประเทศเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณ 5-6 เจ้า พยายามที่จะเพาะพันธุ์กุ้งให้โตเร็วที่สุด และแข็งแรงที่สุดแต่ประเด็นก็คือว่า โตเร็วจริงครับแต่ความแข็งแรงเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ดีทำให้กุ้งเนี่ยค่อนข้างมีความเปราะบางด้วยความที่มันโตเร็วเปราะบางเป็นโรคง่าย นะครับทีนี้พอเป็นโรคมันก็ตาย กลุ่มที่ให้ข้อมูลเนี่ยเขาบอกกับผมว่า จริงๆบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เคยเอาลูกกุ้งเนี่ยไปเสนอขาย ประเทศผู้ผลิตหลัก ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าอินเดียแต่ปรากฏว่า ไม่ติดตลาด ถ้าเกิดว่าคิด แบบโง่ๆแบบคนไม่มีความรู้เรื่องกุ้งแบบผมเนี่ยนะครับ สาเหตุที่เอาของไปขายเขาแล้วเขาไม่ซื้อเนี่ยแสดงว่า เขาจะต้องมั่นใจว่าของเขาจะต้องดีกว่า ของเรา เพราะฉะนั้นทำไมรัฐบาลไม่สนับสนุน ให้ผู้ประกอบการนำเข้าพันธุ์กุ้งจากต่างประเทศเนี่ย เข้ามาในประเทศเยอะขึ้นเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับผมก็ถามต่อว่าแล้วอยากจะให้รัฐบาลสนับสนุนอย่างไร เขาบอกไม่ต้องสนับสนุนอะไรเลยให้ทำแบบเดิมก็พอแล้ว นะครับในการนำเข้าพันธุ์กุ้งเข้ามาเนี่ยมันจะต้องมีการออดิต2ด่านด้วยกันคือที่ประเทศต้นทาง และที่ตอนนำเข้าที่ประเทศไทย ค่าใช้จ่ายในการออดิตประเทศต้นทางแน่นอนครับผู้นำเข้าเป็นผู้จัดการแต่เมื่อก่อน ค่าใช้จ่ายที่ออดิตในประเทศเนี่ยกรมประมงจะเป็นผู้จัดการแต่ตอนนี้กรมประมงบอกว่าวันนี้ผมไม่มี
ขออนุญาตท่านวรศิษฎ์ครับ
ครับผม
มันเลยมา4 นาทีแล้วสรุปเลยครับ
จะพยายามรีบสรุปให้ครับท่านประธานครับ
เพราะว่ามีผู้อภิปรายเยอะมากครับเชิญครับ
ได้ครับได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้ามาเนี่ยจะช่วยนะครับทำให้เกษตรกรมีตัวเลือกมากขึ้นและในนั้นอาจจะมีพันธุ์กุ้งที่ดีกว่าที่เรามีอยู่สุดท้ายครับท่านประธานครับ ตัวเลขที่ผมบอกว่าถ้าเราจะต้องชดเชยราคาทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้เงิน 5,000 กว่าล้านบาท นะครับคำถามคือแนวทางที่ผมได้เสนอไปเนี่ยผมว่าแทบจะไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว และทำไมวันนี้รัฐบาลถึงไม่ตื่นแล้วเริ่มที่จะแก้ปัญหาทั้งระบบได้แล้ว นะครับไม่ต้องเอาอะไรมากครับผมขอแบ่งเงินแค่1ใน 10 ส่วนหรือว่า1ใน 5 ส่วนจากเงิน 5,000 กว่าล้านบาทเอามาศึกษาวิจัยพัฒนาระบบการเลี้ยงกุ้งทั้งระบบ ผมมั่นใจเหลือเกินว่าอุตสาหกรรมกุ้งไทยจะก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดดอย่างเช่น ประเทศอื่นๆนะครับอย่างเอกวาดอร์นะครับอินเดียเวียดนาม ประเทศเหล่านี้รัฐเข้ามาเป็น main player ในการพัฒนาการเลี้ยงกุ้งและตอนนี้ประเทศเหล่านี้ก็แซงไทยไปเรียบร้อยแล้วด้วยคำถามก็คือแล้ววันนี้ประเทศไทยทำอะไรอยู่ เขาบอกว่ารัฐมีหน้าที่ควบคุม
โอเคนะครับท่านสรุปเลยครับเพราะว่าเลยมา5 นาทีแล้วครับ
กำกับ นาทีเดียวครับท่านประธานครับ นาทีเดียวครับจบแล้วครับเขาบอกว่าวันนี้รัฐมีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลรวมไปถึงสนับสนุน นะครับและส่งเสริมมันมีคำถามจากเกษตรกรมาครับว่าวันนี้ท่านทำงานในเรื่องของการควบคุมกำกับดูแลทำได้ดีมากเลย แต่คำถามก็คือแล้วการสนับสนุนและส่งเสริมทำได้ดีหรือยัง นะครับสุดท้ายวันนี้ทุกคน เสนอแนวการแก้ปัญหาเยอะมากทั้งการหาวิธีการเพิ่มราคาการลดต้นทุนการหาตลาดใหม่ นะครับซึ่ง มีทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้แต่รัฐจะแก้ปัญหาอย่างไรอันนี้รัฐต้องตอบคำถามข้อหนึ่งให้ได้ก่อนครับว่าวันนี้รัฐจะหาวิธีการเพิ่มราคากุ้ง หรือว่า เพิ่มคุณภาพชีวิตของเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่าน